ที่แม่ป้าน้ำเหนือปุยฝ้ายนี่คือ เชื่อในคำพูดของนุก ไม่ใช่ว่าจะปั้มว่าเขาสิตรงมี่หลานบมแมนนะคะ ฉันเชื่อเธอน่ะ เธอพูดเธอทำอะไรนะฉันเชื่อเธอนะว่าคลิปที่เขาไปกอดน้องแอนดิวใช่ไหมคะหรือหลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างที่เขาปิดทองหลังพระนี่ เชื่อในความบริสุทธิ์ใจ เชื่อในความที่มีจิตบริสุทธิ์จิตใจโอบอ้อมอารีของเขานะเชื่อเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันออกมาจากข้างในมาจาก inner แม้กระทั่งคำพูดของเขา คือเชื่อเขาไหมเชื่อแบบนี้นะก็เลย เวลานุกธนดลพูดอะไรกระทำอะไรก็เชื่อ แต่ของยีหนูนี่ ก็ยังมีความก็ยังมีความแบบว่ายายหนูคิดเยอะเข้าใจ อันนี้นะอันนี้นะไม่ใช่ว่าไม่เชื่อยายหนูแต่ในมุมของยายหนูนี่คือเข้าใจ เข้าใจ ของยายหนูนี่ไม่ว่าจะสื่ออะไรออกมาเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ยายหนูนี่ อยู่บ้านเฉยๆก็โดนด่าบ้านะ เขาเลยเป็นเด็กที่ต้องคิดเยอะในการที่จะพูดจะทำจะสื่ออะไรเป็น แล้วก็แบบอยู่ๆก็มามาจิ้นมาดังกับผู้ชายแบบเนี้ยครอบครัวอีกล่ะ ด้วยรักและหวงแหนแบบนี้ และสภาพแวดล้อมอีกล่ะ คนนอกอีกล่ะ FC อีกล่ะ เมนเดี่ยวเมนคู่อีกล่ะ เอา และเขาเป็นเด็กมีตรรกะเขาจะคิดเยอะแต่หนูนี่ ด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายแมนๆคิดปุ๊บแสดงเลย พูดเลยทำเลย อันนี้เป็นแมนๆแต่ด้วยยายหนูเนี่ยด้วยความเป็นคนละเอียดอ่อนเป็นผู้หญิง เขาจะมีตรรกะในการคิดในการสื่อสารเขาจะคิดเยอะ เพราะฉะนั้นในมุมของตาหนูนี่เชื่อ เชื่อทุกอย่างเฮ็ดอีหยังมาเว้าหยังเชื่อ แต่ของยายหนูนี่เข้าใจ เข้าใจว่าหนูสื่อออกมาแบบนี้เพื่อเพราะอะไรเพื่ออะไรเนี่ยเข้าใจเขาเขาพูดกลางๆเห็นไหมเขาพูดกลางๆเขาพูดข่าวเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อคนกลางๆไหมล่ะเอายายหนูก็เข้าใจหนูเข้าใจ หนูทำอะไรมาสื่อมาเข้าใจหนูร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยกฎของเราคืออันที่หนึ่งห้าม spoil ไม่ spoil อันที่สองนี่เขาเฮ็ดอีหยังกระถึงเบิด <laughs> เออ